อันนี้ก็ เป็น จิ้งเหลนลิ้นสีน้ำเงินหรือสีฟ้านะครับ บลู บลู ไอไอตัวนี้ขอโทษนะครับ อ่านไม่ค่อยออกแต่แต่มันแปลว่าลิ้นนะครับ อ๋อ ตอนนี้นอน นอนเอ่อพลางตัวอยู่นะครับ เอ่อ ก็จะเจอแถว ประเทศอินโดนีเซียนะครับ แล้วก็ออสเตรเลียนะครับ ก็ไป ทางเอ่ออยู่ในอาเซียนของเรานะครับแล้วทวีปออสเตรเลียนะครับ ลำตัวก็มีเกล็ดสีดำสลับ สีทองน้ำตาลนะครับ ลักษณะเด่นคือมีลิ้นสีฟ้าอย่างชัดเจนนะครับ ตอนนั้น เคยไปเจอที่ Monster Aquarium พัทยาทีนึงแล้วแบบ ก็รับลิ้นสีฟ้านะครับ แต่ว่าตัวจะ ไม่ใหญ่เท่าตัวนี้นะครับ แต่ตัวตัวนี้ตัวนี้ค่อนข้างใหญ่แล้วก็อ้วนนะครับ ก็ กินอาหารนะครับ ก็กินแมลง กินหอย กินทาก กินหนู อ่า แล้วกินเนื้อปลา กินผักผลไม้นะครับ เป็นอาหารนะฮะ อันนี้ถ้าสนใจข้อมูลก็เข้าไปดูนะครับ